เดี๋ยวนี้เราจะมาเปลี่ยนกล่องรถไฟฟ้า 48 โวลต์ 12 แอมป์นะ ถ้าเป็นกล่องรุ่นเดียวกันน่ะ ก็เปลี่ยนได้เลย ไม่ต้องซีเรียสอะไร แต่ทีนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ พอมาใช้สักพักหนึ่งอ่ะ พอมันเสียเนี่ย เราจะได้กล่องที่มันไม่เหมือนกันนะ นี่สิ่งที่ระวังอ่ะ สิ่งที่ต้องระวังมันก็คือ เรื่องของเบรก เพราะว่าเบรกเนี่ยคำว่า low brake ก็คือว่าใช้ไฟ 5 โวลต์ 5 โวลต์ในการ ตัดกำลังของมอเตอร์ เวลาเรากำเบรกตรงนี้ เวลาเรากำเบรกตรงนี้เนี่ยกำเบรกตรงนี้เนี่ย มันก็จะไป เข้าสัญญาณตรงนี้ สายสีเหลือง เขียวเนี่ย มันจะเข้าไปทำการบอกกล่องว่า ตัดกำลังนะ ส่วนสายสีเขียวเนี่ย จะเป็นสายกราวซึ่งต่อมาใหม่ ต่อมาเชื่อมกับตัวนี้ เชื่อมกับสายกราวตัวนี้ ซึ่งเป็น ไฟหน้านะ เราต่อไฟกราวมาใหม่ ของเดิมอ่ะ มันใช้ไฟตัวนี้สีเหลืองเนี่ย ไฟสีเหลืองเนี่ย เป็น เสียบแทนสายกาวนี้ ก็คือ มันใช้ไฟ high brake นั่นเอง ใช้ไฟ 50 โวลต์อ่ะ 48 โวลต์เกินขึ้น ใช้ไฟ ประมาณ 48 โวลต์อ่ะ นะ ทีนี้ถ้าเราต่อผิดสาย เราต่อข้างล่างมาผิด เนี่ย ถ้าต่อสายผิดเนี่ย ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องสายอันไหนสายเบรกแล้วไปต่อกับอะไรเนี่ย มันจะเกิดอาการไหม้ได้นะ ไหม้ก็คือสายเบรกกับไหม้เลย สายพวกนี้จะไหม้ สายที่เบรกเนี่ยจะไหม้เนี่ย ตรงเนี้ย สายตรงนี้จะไหม้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำคัญคือต้องเช็คให้ดี ต้องเช็คให้ดีว่ามันเป็น low brake หรือ high brake แล้วก็ต่อสายให้ถูกต้อง นะครับ โอเคทีนี้ สายสี เหลืองเขียวเนี่ยมันเป็นสาย low brake ก็คือเป็นสายที่บอกว่าเมื่อไหร่ที่เรากำมือเบรกแล้วเนี่ยให้มันตัดกำลัง แล้วก็ไปต่อเข้ากับตัวสีเขียวเหลืองนี้ นะฮะมันก็จะเข้าไปที่ กล่องแล้วบอกว่าหยุดนะ ไม่ต้องส่งกำลังไปที่ล้อนะฮะเสร็จแล้ว ตัวเนี้ยปกติแล้วอ่ะ ของเดิมเลยอ่ะ มันจะต่อสาย low brake เนี่ย สายเบรกเนี่ยเข้ากับกล่อง มันจะเรียกว่าไงดี คือมันใช้ไฟ high brake อ่ะ นะ เราก็เลย ต้องมาทำการ สีเหลืองเนี่ยสายสีเหลืองเนี่ยคือเป็นไฟ 48 โวลต์ นะ ของเดิมมันเสียบเข้าอยู่ตรงนี้แทนสีเหลืองแทนสีเขียวเนี่ย นะ ทีนี้ เราก็เลยต้องเปลี่ยนไง ต้องเปลี่ยนเอา สาย กาวมาใส่แทน สายกาวมาใส่แทน ไม่รู้ว่าตัวนี้มันต่อกันยังไงและกล่องตัวนี้ มันก็ทำงาน ได้อยู่ พอมาเปลี่ยนปุ๊บกล่องมันเบรกไม่เหมือนกัน มันใช้โวลต์ในการเบรกไม่เหมือนกันมันใช้โลเบรกใช้ 5 โวลต์ ไม่ใช่ 48 โวลต์ก็เลยทำคลิปมาเพื่อ เตือนตัวเองแล้วก็เตือนคนอื่นด้วย นะครับ ไม่รู้เข้าใจไหม <laughs> ส่วนตัวสีเหลืองเนี่ยไฟทั้งสองข้างเนี่ย ไฟเบรกทั้งสองข้างเนี่ยนะเนี่ยตัวนี้นะเนี่ย ไฟของสายเบรกทั้งสองข้างเนี่ยเราก็ เปลี่ยนตัว สายที่เข้าจากเป็นสายไฟ 48 โวลต์เนี่ย เราก็ใช้สายกาวเข้าไปแทน สายกาวสายสีดำเนี่ยมันเชื่อมต่อสีดำตัวนี้ออกมาเห็นปะสองข้างนี้ออกไปแทน ส่วนตัวนี้ สายที่ 48 โวลต์เราก็พันเทปสีดำเก็บไว้ก่อน นะเข้าใจไหมเอ่ยไม่รู้เข้าใจไหม <laughs> โอเค ประมาณนี้ ส่วนกล่องตัวนี้เนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นกล่องใหม่ๆอ่ะ มันจะแยก สายคันเร่งมันจะมี3สายเลยก็คือมี มันจะมี เขียวมีแดงมีดำ นะมันจะแยกเป็นแค่3หัวเอง เขียวแดงดำตัวเนี้ย มึงเห็นไหมเนี่ย ตัวเนี้ยเป็นเขียวแดงดำตัวนี้ นะ ส่วนไอ้กล่องเนี่ย มันมี4สายเลยคือมันเพิ่มสายเบรกมาด้วยเนี่ย เพิ่มสายเบรกมาแล้วก็อะไรรู้ป่ะไม่มีสายกาวมาด้วยสายสีดำไม่มีด้วย ไม่มีสายกาวมาคือสายมันไม่พอนั่นเองอะ สายไม่พอ ก็เราก็เลยต้องไปเชื่อม เอาแบบดื้อๆเลย เชื่อมจากข้างหน้าแทน นะ โอเคถ้างั้นก็คันนี้ก็คือ เวลาเราเปิดสวิตช์อย่างนี้นะเปิดสวิตช์แล้ว เราบิดคันเร่ง มอเตอร์ก็หมุน ทีนี้เราลองกำเบรกหน้า เห็นปะ มันตัดสายตัดการทำงาน นี่เราเบรกกำเบรกหน้าอยู่เห็นปะ พอเราคลายเห็นปะก็ทำงาน เรากำ ก็ตัดการทำงาน คลาย หรือข้างนู้น ข้างนี้ ถ้าเรากำ ป้องมาบิดให้ป้าหน่อยดิบิดคันเร่งนี้ให้หน่อย บิดคันเร่งนี้ให้หน่อยบิดนะ บิดคันเร่งไว้แล้วเราก็กำข้างนี้ เห็นปะมันก็หยุดการทำงาน ป้องบิด แล้วกำโอเค แล้วก็หยุด เห็นปะ โอเค ก็ เรียบร้อยละ ก็ประมาณนี้นะครับ